สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ยาสตรีเวนโลชนิดน้ำ บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย
แล้วก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ทางช่อง 5 กดหมายเลข1นะคะ บ่ายโมงตรงมาเจอกับเรา2คนได้เลยนะคะ
ช่วงนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับแต่หากใครมีเหตุจำเป็นต้องออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเหมือนเราสองคนด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วถ้าเกิดว่ารับประทานอาหารนะคะ ที่สำคัญต้องกินร้อนช้อนเรานะคะ ต้องมีช้อนของเราเองหรือไม่ก็พกภาชนะของเราเป็นของตัวเองดีที่สุดปลอดภัยด้วย
ครับ ถูกต้องเลยครับและที่สำคัญนะฮะเมื่อกินร้อนช้อนเราหรือว่ามีเหตุที่ต้องจับนั่นจับนี่ก็อย่าลืมใช้เจลนะฮะทำความสะอาดมือด้วยนะครับแต่ที่ดีที่สุดเลยครับคือล้างมือด้วยสบู่ฮะฟอกสบู่นานประมาณ20วินาทีเลยนะครับ
ค่ะหรือว่าใครแบบเอ๊ะ20 วินาทียังไงดีร้องเพลงก็ได้เพลงช้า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 งอย่างนี้
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ตัวไม่น้อย
พอร้องจบ <laughs>
20วินาทีพอดีเลยครับ
ใช่ พอร้องจบก็ล้างมือได้เลยนะคะล้างมือด้วยน้ำเปล่าได้เลย
ครับผมและหากใครคิดถึงเราในระหว่างนี้นะครับอย่าลืมเขียนจดหมายมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้กันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยามอยู่กับผัวอย่าโทรมาหาละกัน เกรงใจเขาทุกวันแต่ใจพันอย่าคิดถึงเธอ เรือย่อเต็มอก ในใจคิดฮอดเสมอ ท่องจำเอาไว้นะเธออย่าพบเลยค่อยมาเจอ กัน ขอเสียงคนลอยผัวมาซับปิ้งแน่แล้ว ลุกขึ้นมาเฮีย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 ป่ะ สวรรค์บัญชาหรือว่านรเป็นใจเฮียเฮียเฮีย ที่ทำลงไป เพราะใจ มันปรารถนา เริ่มตาเรีย ว่าเขานั้นมีปัญญา แต่ใจเรานะ ไม่เคยจะลืมสักที หรือว่าชาตินี้ เกิดมาเป็นแค่สำรอง ได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่พวกเขา โอ้นอสวรรค์ยามใดสิได้เป็นของเรา แอบมักพวกเขา นั้นร้องไห้ทุกวันนี้ หัวเขานั้นมาเล่าใจเอานี่ หัวเขานั้นมาเล่าใจเอานี่ เกิดมาน้อละในฉันนี่ไปหาเลียอยู่ใส ไอ้จังได้ละมาพบมาเจอยามพอเผลอละไปเจอกับน้องมันคิดมองคิดนะคือจะสร้างมาหวังเดียอายขอได้แค่มอง เกิดมาชาตินี้รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดละศีลธรรม แต่จะทำไงได้ ก็รักไปแล้วมันว่าไอ้เป็นผัวใคร อยากบอกในใจ ว่าน้องหากอายเลยเสียงหน้าเวทีหน่อยแล้ว สองนี่ก็โหกันเนาะพี่ สองนี่ก็โหกันเนาะพี่ ไอ้ก็มีเมียจะสอนบอลน้องก็มีบอลนั่นหูสอดแต่เฮานั้นตากัน โอเคเนาะแล้วโหกันเด้อโอเคเนาะแล้วโหกันเด้อ บัดยามมาเพลอคอยมาเบา บัดยามเมียเธอ คอยมา ลุกแม่ลุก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  บ่เคยนั่งบ่เก้าอี้บ่เคยนั่งบ่เก้าอี้ฮะนะ โอ้โห บัวผันมา ลูกทุ่งสแควร์ทั้งทีอุ้ย เอ้ยเบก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  เลิศที่สุดเลยลูกทุ่งสแควร์ของเราอันดับหนึ่งของประเทศไทยดีใจมากๆค่ะโบผันนโสถือว่ามาเป็นครั้งที่สองมาเป็นเดือนที่สองสำหรับเด็กบ้านนอกของหน้าคนนี้ได้ยินบนเวทีนี้ก็ดีใจ ดีใจมาเรามาสนุกกันต่อกันแล้วกันเวลาละน้อยสายสอยอย่างประหยัดนัดเมรีน้ำแตกและแยกทางเท่านั้น เยี่ยมไป ข้างบนว่าไงเฮ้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 เชี่ย โอ้ย มาสวงเนี่ยมาหน่อยเพียงลุกแม่ลุกลุกเฮ้ คุยหน่อยถอยไปค่ะเฮ้เฮ้ ผู้บ่าวคุยน้อยบ่จนเรื่องน้องมามักน้องนี่อยากได้คักก็คือผู้บ่าวคุยง่ายคุยดีคุยหาวมักผู้บ่าวคือเราใจอยู่หน้ามากะยามใด ถ้าหัวใจเต้นตึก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 คุยน้อยบอดีนะเป็นสตรีที่มักมวนมาก็อายและอย่าส่วนผู้กามใหญ่ผู้ลำปึกคุยน้ำได้อายคุยแอบมาอย่าโมนึกคุยแต่สาวจนหอดแต่ก็ได้ คุยละลายเกลือไป แน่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 คือกันอยู่เนาะ มาคนคุยน้อย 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 อยากได้คนคุยใหญ่คุยน้อยบ่เราใจคุยเอาใหญ่เอาไว้ก่อนสิลาวสิตื่นยามก็คือสิก่อนนอนให้นางคุยกับไป คงมีแห้งจนสองหู ผู้สาวเล่นน้อยมองแม่นผู้สาวขึ้นไหมเอามาที่เราใจอยากได้ยินอยากได้ฮอลากันแหละมาเจ๊เจ๊ปะโน ไม่ยังบอกมาดู พอน้องมาคนคุยใหญ่คุยน้อยให้ได้ไป ถ้าคุยใหญ่จัง สิเด เห็นบ่ล่ะ วาสนาคนในแต่ใบเศร้า เอาลูกทุ่งสแกนะ แล้วแต่พวกมาได้สิหล่นคอแต่ก่อนมาไม่เดียวพ่วงเดียวแม่เอ้ย ผู้ละ10ผู้ละเศร้า ผู้ละ10คนละ20พอคนละ20พอ มาคนคุยน้อย นะมาคนละคุยน้อย มาคนคุยน้อย อยากได้คนละคุยใหญ่คุยน้อยบ่เราใจคุยใหญ่เอาไว้ก่อนสิลาสิตื่นยามก็คือสิเข้านอนให้นางคุยกับไปก่อน คงไม่แห้งจนสองหู ผู้สาวเหลือน้อยมาแม่นผู้สาวกันไหมเอามาที่เราใจอยากได้ยินอยากได้ฮอลากันแหละมาเจ๊เจ๊โอ้โหไม่ยังบอกมาดู พอน้ามาคนคุยใหญ่คุยน้อยให้ถอยไป ถ้าคุยใหญ่จะลังสิเดี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เอาเจ้าของโอ้โหโอ้โห เจ้าของ บ่ได้สั่งเอาเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย แม่มักแม่จ้างไม่เอาบ่ ไม่ต้องไปไม่ต้องไป มาคน พี่น้อง บ่มักอีหลี บ่มักบ่มัก แต่ว่าเกิดมาตั้งไว้ที่เนี่ยไม่ตัดสินใจ รักใครชอบใครฉันไม่ว่า แต่อย่าควงมาให้อีกหันเห็นไม่ได้เป็นตะกอนที่เลือดเย็นแต่ว่าผัวไผกระซาง โอ้ยได้บ่น้องเงินลอยได้บ่น้องเงินลอยนะ เฮีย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 
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์